ศึกต่อชัยวัฒน์บวกสสมหมายนัดเงินล้านครับประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับสจต้อยแปดริ้วครับชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์จัด มาดูมวยคู่ที่สองของรายการนะครับ เป็นคู่มวยที่แฟนหมัดมวยต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ชัยสจต้อยแปดริ้วครับพบกับคนนี้ครับสมิงหยก จ่าบ่าวกองสืบเดิมหรือว่าสมิงหยกลูกหมีชุมพรนะครับในสีเสื้อใหม่ เก็บค่าดูค่าชมได้หนึ่งล้าน สามแสนสามหมื่นหกพันห้าสิบ บาทต่างชาติหนึ่งร้อยเก้าคนครับ กรรมการสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนี่เป็นยกสามครับ ปล่อยตัวมานี่คู่ขี้ใกล้เคียงนะครับแดงเหลี่ยมกว่านิดๆแม่จังหวะดันเข้าเชือกแล้วเด้งตีขวา กระทุ้งเข่าขวาครับ พยายามอัดขวาสู้ครับทางด้านของสมิงหยก ตั้งแขนไว้ครับ แทงเข่าซ้ายครับสมิงหยกครับ เสียบซ้ายครับ เสียบซ้ายครับรูปร่างใกล้เคียงกันมากครับ ชัยสจต้อยแปดริ้วนี่นักชกจากนู่นแหละครับ จากจังหวัดพังงาครับส่วนสมิงหยก ประจวบคีรีขันธ์ ตีเข่าขวาครับสมิงหยกพยายามงัดศอกซ้ายครับชัย หมุนหาเหลี่ยม ตีขวาครับสมิงหยกครับ ความหลากหลายของอาวุธอยู่ที่ชัยนะครับส่วนทางด้านของสมิงหยกนี่เป็นมวยเข่าโดยอาชีพครับ ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับระยะหลังก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยเอาแข้งซ้ายครับชัย ซ้ายแล้วพับเก็บครับตีเข่าซ้ายครับสมิงหยกปัดขามาแล้วเสียบขวาตามครับโอ้โหสวยครับดอกนี้ครับ แม่ใช้เหลี่ยมตัวมาช่วยนะครับ เดินเข้าหาเจอแข้งซ้ายสมิงหยกแข้งซ้ายโต้ ถีบซ้ายครับสมิงหยก ดักแข้งขวาวางแข้งขวาครับแข้งซ้ายเตะขวาหลุดครับเจอแข้งซ้ายของชัยครับ แข้งซ้ายมาครับสมิงหยก ซ้ายทีหนึ่งชัยโต้ด้วยซ้ายครับ แม่จังหวะดูเป็นรองครับอ้าวแข้งซ้าย เกี่ยวแล้วคืนซ้ายครับแม่ได้ขวาคืนครับสมิงหยก โอ้โต้โต้กันมันครับโต้กันมันครับอ้าวซ้ายไปพยายามจะตัดล่างครับหมดยกที่สามครับ นี่ครับยังชูกำปั้นมั่นอกมั่นใจทั้งคู่ครับ ก็ถือว่าเป็นรายการมวยที่น่าดูน่าชมนะครับเพราะว่ามีมวยต่างศึกต่างสายพาเหรดมาชกกันเยอะครับ ทั้งสายศึกของเพชรยินดีสายศึกของเกียรติเพชร รวมไปถึงในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับ ความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านของชัยสจต้อยแปดริ้วนะครับนิดหน่อยครับไม่มากมายอะไรนะ ล็อกรัดตีเข่าซ้ายครับทางด้านของสมิงหยก ชัยคืนครับ ชัยกระทุ้งขวาครับ สมิงหยกโต้เสียบซ้ายครับชัยครับแม่ชัยเองวันนี้ไม่กลัวมวยเข่าแล้วครับกล้าดันแทงสู้ครับมั่นใจเอาขอคืนบ้างครับ กระแทกหมัดดันวางซ้าย ออกแข้งซ้ายครับเกี่ยวได้ครับสมิงหยกเกี่ยวได้เกี่ยวได้แม่คืนไม่ได้ครับ แทงเข่าซ้ายครับเจอเข่าซ้ายโต้ ชัยฟันศอกซ้ายสมิงหยกตีเข่าซ้าย ชัยตีเข่าขวาครับสมิงหยกมาขวาครับ กระทุ้งเข่าขวาครับชัยซ้าย สมิงหยกยังไงครับแม่ตีคืนไม่ได้ครับกรรมการสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับแยกออกมา โอ้สู้กันมันหยดติ่งครับแบบนี้เอาวางแข้งซ้ายครับเกี่ยว ก้นจำเป้าครับ ลุยต่อครับกระแทกหมัดมาก่อนครับ แทงเข่าซ้ายมาครับเจอเข่าขวาของชัยครับ โอ้เรียกว่าอาวุธมีคุณภาพทั้งคู่ครับวันนี้ เสียบเข่าซ้ายครับ แข้งขวาครับ โอ้ถือว่าเป็นการประกบมวยที่ดูดีคู่ขี้มากครับ เสียบเข่าซ้ายครับ เด้งตีขวาครับสมิงหยกชัยแม่เตะขวาหลุดเจอแข้งซ้ายของชัย หลวมหน่อยอ้าวแข้งซ้ายสมิงหยกแข้งขวาชัยคืนแม่ดูครับ แข้งต่อแข้งครับหมัดต่อหมัดเกี่ยวเกี่ยวแล้วแทงขวาเข้า ชัยก็ตีเข่าขวาครับสมิงหยก ตีเข่าซ้ายครับ เสียบเข่าซ้ายครับชัย ยังเดินต่อครับสมิงหยกชัยเองก็ถอยไม่เยอะนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับอุ้ยได้แข้งซ้ายสองแข้งสวยครับ แข้งขวาก็ได้ ตีเข่าขวาครับสมิงหยก ชัยตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับสมิงหยกตีเข่าซ้าย โอ้ค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดหรือเปล่าครับทางด้านของชัยครับ แต่ว่ายังไม่ห่างแน่นอนครับยังไม่ห่างครับ ตีเข่าซ้ายแข้งซ้ายของชัยเตะไม่ขึ้นครับ แข้งขวาได้ โอ้ได้ทั้งขวาได้ทั้งซ้ายครับสมิงหยกไปซ้ายครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้ยังไงครับเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยเข่าแต่ว่าเขามีแข้งมาครับไปเตะหลุดครับ ตีเข่าขวา แข้งซ้ายโต้ดักแทงเข่าขวาครับ หมดยกที่สี่ครับโอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้โอ้สองฝ่ามือมาแล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของชัยนะครับ ชัยสจต้อยแปดริ้วประมาณสิบห้าช่วงตัวยี่สิบช่วงตัวครับ ก็แทงพันหนึ่งก็ได้สองหมื่นนะครับ เดินเข้าหาครับสมิงหยก โอ้แต่ว่าเสียงเชียร์เงียบไปแล้วครับ รัดตีเข้าซ้ายครับ ยังต้องจับตาดูต่อเนื่องนะครับอย่ากระพริบตาครับพี่น้องแฟนมวยครับ วางแข้งขวา แข้งซ้ายไม่ถึงครับ ชัยกระแทกหมัดถีบซ้ายไว้ สมิงหยกก็พยายามเดินครับ สอง สาม สี่นี่สู้กันสนุกมากครับเบียดเอียดอาร์ตครับ ก่อนที่ชัยเนี่ยจะมาได้ในลูกชัดเจนนะครับปลายปลาย เดินครับสมิงหยกไม่ยอมครับคือถ้าเกิดไม่ยอมก็ปิดกล่องไปครับนักมวยไม่ยอมก็ยังปิดกล่องไม่ได้ครับ แต่ว่าชัยก็ออกรูปป้องกันครับแทงซ้ายราคาครับนี่ครับกระทุ้งเข่าซ้ายครับ น้ำเงินนี่ก็ยังเชียร์ยังมีความหวังครับ นักมวยมีความหวังกองเชียร์ก็ย่อมมีความหวังตามครับ ไม่ท้อครับสมิงหยกตีเข่า ขยับเด้งตีสู้แม่แต่ตอนนี้ชัยก็เรียกว่า ป้องกันให้ดีที่สุดครับ ตีเข่าซ้ายแทงขวามาครับเอาแข้งขวาไป ตั้งขาไว้ตั้งขาไว้ให้สมิงหยกตีไม่ได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของราคาต่อรองนะครับ ร้อยละบาทครับ แล้วแต่ความเชี่ยวของท่านต่อครับคือต่อต่อทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แทงเข่าขวาหมัดหนึ่งสองสามโอ้แต่แกไม่ยอมจริงๆครับทางด้านของสมิงหยก กรรมการแยกออกมายังอีกครับยังไม่ยอมครับ ถีบซ้ายไว้ครับชัย กระแทกหมัดหนึ่งสองสามชัยถีบซ้าย เสียงเชียร์เงียบไปแล้วครับเสียงเชียร์เงียบไปแล้วครับสองร้อยต่อหนึ่งครับ สามร้อยต่อหนึ่งครับ คือตอนนี้คือเล่นพันหนึ่งได้สามแสนนะครับ กระแทกหมัดเอาแข้งซ้ายเอา โอ้โหร่วงเลยครับทางด้านของชัยครับโอ้ลุกขึ้นมาขายังตุ๊บปะตุ๊บเป๋อยู่ครับโอ้ยังเป๋อยู่ครับยังเป๋อยู่ครับทางด้านของชัยครับ บอกกันว่าว่าอีกยี่สิบวินาทีสุดท้ายดูครับแข้งซ้ายครับโอ้โหแข้งผีจับยัด โอ้เต็มข้อครับ โอ้ ใครจะไปเชื่อแล้วทางด้านของสมิงหยกไม่เข้าครับ โอ้โห สำเพ็งไม่ครับคุณผู้ชมครับโอ้หมดยกสุดท้ายครับดูครับยี่สิบวินาทีสุดท้าย โอ้โห นี่น่าจะเป็นคู่มวยที่พลิกล็อกวินาศสันตโลที่สุดนะครับ โอ้นี่นี่ยังกระโดดโลดเต้นนี่ยังตุปัดตุเป๋อยู่เลยนะครับทางด้านของเจ้าชัยสจต้อยแปดริ้วมาดูคะแนนครับ โอ้โหแข้งซ้ายก้านคอครับบางคนนี่จ่ายตังกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตังหล่นครับตังหล่นแถมได้เก็บมาแล้วเก็บได้เพิ่มด้วยครับโอ้โหดูครับสมิงหยก ลูกหมีชุมพรหรือว่าจ่าบ่าวกองสืบครับพลิกล็อกวินาศสัตโรครับ เอาชนะคะแนนทางด้านของชัยสจต้อยแปดริ้วดูครับจะไม่ดีใจยังไงไหวครับ โอ้โห เหมือนเงินหายแล้วมีคนเอามาคืนครับ แถมยังให้เพิ่มอีกต่างหากครับโอ้จะต้องถูกจารึกแล้วครับมวยคู่นี้